วงกันบันเทิงก่อนใครกาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ s อ s ข่าวบันเทิงมิวพล u สสมัครวันนี้ใช้ฟรี15วันถ้าเกิดยังพอจะจดจำบทเพลงนี้ได้ช่วยกันเถอะครับเพราะว่าผมเองก็ลืมไปในบางครั้ เพื่อพวกเรา,าทุกท่านชุดสุดที่สุดครับายที่ผูกเป็นอยู่กับอารจรย์ไม่ต้องแกะออกมาครับลำบากเหลือเกินชืน ทุกคนตรงนี้ครับวันนี้เรามีพี่น้อง AF ถึง8ปดรุ่นด้วยกันสัญญาว,ว่าเราจะไม่รวมตัวกัน